มอเตอร์เวย์บางขุนเทียนบ้านแพ้วปลายทางทำไมมีโครงสร้างเสาตอม่อแบบนี้คำตอบคือเตรียมไว้ในอนาคตสร้างต่อถึงแยกวังมะนาวค่ะ ปัจจุบันกรมทางหลวงอยู่ระหว่างก่อสร้างมอเตอร์เวย์สาย 82 บางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้ว ซึ่งเป็นการก่อสร้างทางยกระดับบนถนนพระรามที่ 2 ระยะทาง 24.6 กิโลเมตรค่ะ ล่าสุดเดือนสิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา เราทำคลิปยาวสรุปให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปแล้วว่า ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง 8.2 กิโลเมตร การก่อสร้าง 3 ตอนเสร็จครบทั้งหมด พร้อมทางขึ้นลงพันท้ายนรสิงห์และทางขึ้นลงมหาชัย 1 ค่ะ ส่วนช่วงเอกชัยบ้านแพ้วระยะทาง 16.4 กิโลเมตร การก่อสร้าง 10 ตอนเสร็จแล้ว 1 ตอน ส่วนอีก 9 ตอนก็มีความคืบหน้าไปมากนะคะ ภาพรวมแล้ว 85% ค่ะ ซึ่งในคลิปนั้นช่วงท้ายคุณผู้ชมก็สังเกตเห็นว่าตอน 10 ทำไมการก่อสร้างช่วงปลายทางไม่ก่อสร้างให้เสร็จ ปล่อยโครงสร้างเสาตอม่อแบบนี้ไว้ทำไม เมื่อคุณผู้ชมถามมาเราก็ไปหาคำตอบมาให้นะคะ ทราบว่าโครงสร้างเสาตอม่อดังกล่าว สร้างไว้เพื่อรองรับโครงการมอเตอร์เวย์สาย 82 ตรงนี้แหละค่ะ ที่จะเดินหน้าสร้างต่อไปถึงแยกวังมะนาว แต่ปัจจุบันมีการชะลอโครงการไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบด้านการจราจรบนถนนพระรามที่ 2 ระหว่างก่อสร้าง ส่วนจะมีการหยิบยกโครงการช่วงนี้มาก่อสร้างต่อหรือไม่และเมื่อไหร่ ตรงนี้ต้องรอตามข่าวกันนะคะ เพราะว่าช่วงแรกที่มีการก่อสร้างคือจากบางขุนเทียนถึงบ้านแพ้ว ระยะทางรวม 24.6 กิโลเมตร ก็ใกล้เสร็จครบแล้ว ส่วนในอนาคตถ้ามีการก่อสร้างต่อถึงแยกวังมะนาว ก็จะต่อไปได้อีกประมาณ 47 กิโลเมตรเลยค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบอกมาใต้คลิปได้นะคะ เพราะที่ผ่านมาความคิดเห็นส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่อยากให้มีการก่อสร้างอะไรบนถนนพระรามที่ 2 อีกแล้ว ในขณะที่บางมุมก็บอกว่าอยากให้ขยายต่อไปถึงแยกวังมะนาว เพราะถ้ารวมระยะทางจากทางพิเศษสายใหม่ที่กำลังก่อสร้างบริเวณสะพานทศมราชันมาถึงบริเวณต่างระดับบางขุนเทียน 18.7 กิโลเมตร จากนั้นมาเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 82 บางขุนเทียนบ้านแพ้วอีก 24.6 กิโลเมตร ถ้าสร้างยกระดับต่อไปถึงแยกวังมะนาวอีก 47 กิโลเมตร เท่ากับว่าออกจากฝั่งพระนครขึ้นสะพานทศมราชัน เราจะสามารถใช้ทางยกระดับยาวๆไปถึงแยกวังมะนาว ระยะทางรวมประมาณ 90 กิโลเมตรเลยค่ะ เอาเป็นว่าต้องรอตามข่าวนะคะว่าจะเดินหน้าต่อหรือจะชะลอกันยาวๆสำหรับมอเตอร์เวย์จากช่วงบ้านแพ้วถึงแยกวังมะนาวค่ะ
ยังไงถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง My Way Thailand เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ